สู่อนาคตของชาติได้ยังไง คำถามแรกของผมคือว่าคุณครูต้องเปลี่ยนอะไรบ้างในตัวเอง นะครับคุณครูต้องเปลี่ยนให้การทำงานของเราเป็นการทำงานแบบมืออาชีพแบบคนที่มีเขาเรียกว่าผู้มีปัญญาทางวิชาชีพนะครับแล้วก็นำมาสู่การแชร์การแลกเปลี่ยนกันในวงนะครับ ทีนี้การแชร์การแลกเปลี่ยนกันในวงในโรงเรียนเนี่ยคืออะไร คือการค้นหาวิธีสอนที่สร้างพลังการเรียนรู้ให้กับเด็กครับคุณครูต้องช่วยกันสังเกตการสอนไปเยี่ยมห้องไปเปิดกระบวนการที่จะทำให้คนอื่นมาส่องกระจกเหมือนเราส่องกระจกอยากรู้ว่าหวีผมเป็นระเบียบแต่งตัวเรียบร้อยไหมนี่ก็ส่องกระจกดูเพื่อนก็เหมือนกระจกครับวิธีการส่องกระจกที่ดีที่สุดของเราคือการที่เราตั้งวงคุยกันค้นหาวิธีสอนที่สร้างพลังการรู้เสนอแนะแนะนำเสร็จแล้วก็นำไปสู่การทดลองและคิดเชิงนวัตกรรมอย่างต่อเนื่องครับมีเรื่องไหนใหม่ลองดูไหมอย่าอย่ากลัวที่จะลองและต้องกล้าที่จะผิดและก็เรียนรู้ไปเรื่อยๆคิดเชิงนวัตกรรมต่อเนื่องครับ และเปลี่ยนเรียนรู้จากการปฏิบัติครับเมื่อทดลองเรียนรู้อย่างที่ผมว่าและนำมาสู่ว่าเราปฏิบัติอย่างนี้ผลเป็นยังไงแทนที่จะคิดอยู่คนเดียวครับก็ขยายวงให้เพื่อนในโรงเรียนให้คนอื่นมาช่วยวิพากษ์เราวิพากษ์เพื่อนเพื่อนวิพากษ์เรานะครับเรียนรู้ร่วมกันนะครับ